สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทุกคนที่กำลังทำงานนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังขับรถหรือว่ากำลังอยู่บ้านนะคะ วันนี้นะคะยุก็มีสูตร เมนูไดเอทนะคะลดน้ำหนักภายใน 2 สัปดาห์มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอในเป็นเมนูยำปลาทูน่าเพื่อสุขภาพนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ปลาทูน่านะคะ กระป๋องนะคะประมาณ 1-2 กระป๋องค่ะ แล้วก็ขิงอ่อน 1-2 แง่ง ข่าอ่อน 1-2 แง่ง ตะไคร้ 3 ต้น พริกขี้หนู 6-7 เม็ดนะคะ แล้วก็กระชาย 1-2 แง่งนะคะ ใบมะกรูดนะคะ 3-4 ใบ ใบชะพลูนะคะ 20 ใบค่ะ เครื่องปรุงน้ำยำก็มีดังนี้นะคะ พริกขี้หนู 3-4 เม็ด รากผักชี 2-3 รากนะคะ น้ำตาล ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะค่ะ วิธีการทำนะคะก็มีดังนี้นะคะ ง่ายๆนะคะ 1นะคะ ล้างขิงอ่อนข่าอ่อน ตะไคร้พริกขี้หนู กระชาย ใบมะกรูดนะคะ ใบชะพลูในน้ำให้สะอาดให้เรียบร้อยนะคะ 2นำขิงอ่อนข่าอ่อน ตะไคร้ใบมะกรูดมาซอยเป็นชิ้นบางๆค่ะ 3 หั่นกระชายเป็นแว่นเฉียงนะคะ ดูให้สวยงามนะคะ 4นะคะ หั่นพริกเป็นแว่นๆบางๆค่ะ 5 จากนั้นให้แกะเนื้อปลาทูออกมานะคะนำมาใส่ชามที่จะใช้ยำนะคะ 6 ใส่พริกขี้หนู ตะไคร้ขิงข่ากระชายใบมะกรูด ที่เราเตรียมเอาไว้เมื่อตะกี้นะคะ ใส่ลงไปในชามนะคะ 7 ค่ะ จากนั้นก็ราดน้ำยำที่เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ 8 นำใบชะพูมาวางไว้รอบๆนะคะ จาก ใส่จานที่เราจะเสิร์ฟนะคะ จากนั้นก็ให้ตักยำเนี่ยใส่ลงไปในจานเสิร์ฟพร้อมกับใบชะพลูได้ทันทีเลยค่ะ วิธีการทำน้ำยำนะคะก็ง่ายๆนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. ล้างพริกและก็รากผักชีให้สะอาดนะคะ แล้วนำมาตำให้แหลก 2. ผสมพริกขี้หนูรากผักชี จากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวน้ำปลาและก็น้ำตาลลงในถ้วยที่เตรียมไว้นะคะ 3. คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นก็เอาไปราดบนทูน่าที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับผักชีนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะเราก็จะใช้ผักชีเพื่อการตกแต่ง จานอาหารให้ดูสวยงามใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราเอารากผักชีมาใส่ในแกง หรือว่าในต้มหรือว่าเมนูอื่นๆเนี่ยนะคะ หรือว่าจะใส่ลงไปในยำต่างๆ ซึ่งตัวผักชีนั้นก็มีสรรพคุณทางตัวยาในการ แก้โรคปวดท้องนะคะ แล้วก็การย่อยอาหารค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมนูนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะคะ แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่ จะไม่พลาดในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ฟังไม่ทัน หรือว่าอยากจะฟังซ้ำอีกก็สามารถที่จะ กลับมาฟังคลิปนี้ได้อีกเหมือนเดิมนะคะ ค่ะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ รับวัคซีนกันทุกคนสำหรับวันนี้ยูก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ